เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ Discovery นะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ อี ดี นะครับ สี่ สิบหก นะครับผมคูณ ห้าสิบ เอส เอฟ นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับผม อ่า สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ สินค้านะครับมาค่อนข้างจำกัดนะครับเพื่อนๆพี่นะครับแถมวงล้อปรับหลาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เป็นแบรนด์ Discovery ป้ายฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ หายากมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมหน้าเลนนะครับห้าสิบมิลนะครับ ผมท่อจะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับ นี่นะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ วิธีปรับนะครับ ก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ จะฝืดหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะว่ายังเป็นของใหม่นะครับ แกะกล่องนะครับผม นี่นะครับ วิธีปรับก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับเสร็จกดลงแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นอ่าสีแดงนะครับ นี่ครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับจะซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ นี่นะครับ นี้จะเป็นตัวปรับซูมนะครับ นี่นะครับ ปรับซูมตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ ด้านหลังจะเป็นตัวปรับสายตานะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ตัวนี้นะครับกันน้ำนะครับ กันฝ้านะครับ ผมตัวนี้นะครับ สามารถแช่น้ำได้เลยนะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี คิว ซี จากโรงงานมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ทางร้านก็จะ คิว ซี ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผม นั่นนะครับ ผม คิว ซี จะอยู่ข้างกล่องนะครับ ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ แหมเนี่ยนะครับ ทางร้านจะ คิว ซี ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆพี่ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ กระจกนะครับ ชัดระดับ เอช ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขยายเส้นเล็งให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งจะขยายตามซูมแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ เนี่ย ตอนนี้นะครับผม เรานะครับส่องระยะใกล้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหลาไปให้สุดนะครับ นี่นะครับ ปรับหลาไปที่ระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ๆนะครับ นี่นะครับ มินดอทนะครับ เผื่อกระสุนตกได้นะครับเพื่อนๆพี่ ขยายให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ชัดเจนนะครับ อ่าโอเค อ่ะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมตัวนี้นะครับค่อนข้างหายากแล้วนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะผมก็ได้มาค่อนข้างน้อยมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจจริงๆนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแถมกันนะครับตัวนี้นะครับผมจะแถมนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลกล้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ตัวนี้ซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่นะครับหกร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับความยาวอยู่ที่สามร้อยสิบสองมิลนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ กันน้ำกันฝ้านะครับตัวนี้นะครับ โลโก้จะเป็นแบบเก่าอยู่นะครับผม Discovery นะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับแถมให้นะครับแล้วก็ทางร้านนะครับจะแถมระดับน้ำนะครับผมแบบพวงกุญแจให้นะครับ ฝาปิดนะครับจะเป็นแบบฝาครอบนะครับแบบซิลิโคนนะครับครอบหัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่ แล้วก็ท่อลดแสงนะครับก็จะกัดมาค่อนข้างสวยงามนะครับดีไซน์นะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับพี่ๆนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับผมขาจับรางนะครับทางร้านจะแถมขาแท้ของ Discovery ให้เลยนะครับสามารถเลือกได้นะครับจะเอาสิบเอ็ดมิลก็ได้ยี่สิบมิลก็ได้นะครับทางร้านมีให้บริการนะครับผมสินค้านะครับมีรับประกันสามสิบวันนะครับหากเสียภายในสามสิบวันนะครับทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมหากท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ